Isolated eyes, a messy mind. Think I need to help you. I'm gonna try.
สวัสดีครับผมธวัชแก้วประเสริฐครับผมอยู่กลุ่มเพนด้าซิ่งครับผม รถที่ผมใช้อยู่เป็น Isuzu D-Max ปี สองพันสี่ ครับแปลงสภาพมาเรื่อยจนกลายเป็นตัว สองพันสิบเอ็ด รถคันนี้จุดเด่นผมว่าน่าจะอยู่โบคู่เป็นพวกแบบสเต็ปรถแข่งอะครับก็ดูแบบดุดุดันๆรถรอบคันเด่นๆก็เป็นคาร์บอน Kevlar ของอากานะครับเป็นทั้งหัวแล้วก็ประตูสี่บานกระจังหน้ากันชนชิ้นเดียวเป็นหัวรถแข่งเลยก็มีตัวแยกแค่ฝา คันนี้ได้ย้ายหม้อน้ำไว้หลัง ช่วงล่างนี่ A-arm คู่ถังมีเนียมแล้วก็มีเว้าคัสซีแล้วก็โช้คคู่หน้าวินเนอร์คู่หลังก็ Exact Force ตัว drag ก็มีเบรกเอเลสหก pot ใหญ่ครับจานอยู่ที่สามห้าครับพูดถึงเรื่องยางก็หลังก็เป็น Hero Drag สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปดก็เป็นสเต็ปรถ drag ครับก็โอเคอยู่ออกตัวก็หนึบนิ่มตัวหนังสือขาวๆที่แก้มยางก็ดุดันดีครับอยู่กับรถแล้วก็ดูสภาพให้รถมันซิ่งกว่าเดิมซิ่งขึ้นก็โอเคครับ ห้องเครื่องคันนี้แบบเด่นๆก็มีโบคู่ของลูกก็เป็นศูนย์แปดลูกหนึ่งกับ เอฟ ห้า แล้วก็เด่นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยเหมือนรถทั่วไปก็พวกหัว footing ทั้งคันเลยครับทั้งห้องเครื่องก็จะเป็นย่อเอิญหมดเลยส่วนเครื่องก็เป็นเครื่องซิ่งปกติครับ ห้องผู้โดยสารหลักๆก็มีเบาะ Recaro หลังแข็งแล้วก็ belt Impact แล้วก็พวก Defi หกตัว แซด ดี สองตัววัด boost แล้วก็วัดรอบพวงมาลัยเป็นชุดของ เอ็น อาร์ จี ทั้งคอพับแล้วก็ตัวพวงมาลัยมีปุ่มสวิตช์ฉีดน็อตก็มีน็อตสองถัง พื้นคาร์บอนในรถอีกชุดหนึ่งครับทั้งพื้นเลย